เกมที่เขาบอกว่ายาก ยากมากๆทำหลายคนหัวร้อนมาแล้วนะครับผม นี่ก่อนเดี๋ยวไม่ต้องถอยหลังทำไมไม่ต้องถอยหลังไม่ต้องถอยหลัง เฮ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ้าว สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Foxtail Gaming Channel วู้ฮู้และวันนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Getting Over It with bennett foddy โอ้ยเหี้ยไม่ชื่อยาวจังวะยากมากๆแล้วทำหลายคนหัวร้อนมาแล้วนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่า <laughs> เกมนี้มันไม่ทำให้ผมหัวร้อนได้หรอกนะจะบอกให้เพราะผมอ่ะไม่เคยหัวร้อนอะไรง่ายๆอยู่แล้วนะครับจำคำพูดผมไว้ผมเป็นคนที่ไม่เคยหัวร้อนอะไรง่ายอยู่แล้วผมเป็นคนที่ใจเย็นเหมือนดั่งสายน้ำที่ไหลลินนะครับผม
ขี้โม้
ใช่ขี้โม้ โอเคเกมเริ่มแล้วมาอ้าวแล้วลุงพี่คุณพี่ทำไมไปอยู่ในไหอ่ะลูกทำไมไม่ออกมาเดินอ่ะเอ้ยมีเท้าให้เดินก็ไม่เดินโอเคไปเอาละ โอเคเดินอย่างนี้ใช่ไหมบังคับเมาส์ก็ โอเคครับผมบังคับอย่างนี้เอ้ย มันพุ่งเร็วจังวะผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ทำให้ผมหัวร้อนแน่นอนนะฮะ เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอ้ โหเฮ้ยตั้งสตินะใจเย็นนะใจเย็นนะ จิ๋มหายแล้วจะไปยังไงอะ แขนนิดเดียวเราล่วงเลยเนี่ยเราล่วงไปฝั่งเราล่วงกลับที่เดิมเลยอะทำไงอะ เฮ้ยนี่เราตอก โอ้โห โอ้ยข้ามสักทีแม่งเอ้ยกว่าจะผ่านโอเค เราข้ามมาแล้วนะฮะด่านไม้นะฮะต้นไม้เราผ่านมาแล้วต่อมาก็คือด่านภูเขาหินนะฮะ โอเคอันนี้อาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะฮะโอเคค่อยๆมันจะยากตรงนี้แหละมันยากตรงไม้นี่แหละ ค่อยๆไปค่อยๆโอ้แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ยคุณเธอโอ้สุดยอด โอ้เฮ้ยเดี๋ยวขึ้น เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวทำอะไร โอ้ล่วงแล้วโอ้โหค้อนนะฮะยกค้อนมาไว้ตรงนี้ตรงปลายแล้วเราก็จะค่อยๆโน้มตัวชายคนนี้นะผมใช้แรงแขนตัวเองนั่นแหละปุ๊บขึ้นไป ผ่านมาแล้วอย่างฉิวเฉียดนะผม นั่นแหละขอบคุณมากคุณผ่านมากับฉันได้แล้วนะครับผมขอบคุณครับโอเค แต่ไม่ต้องห่วง คุณ save ตัวเองไว้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมค่อยๆนะครับผมตัวเกมบอกว่าให้เราเล่น safe ๆไปนะครับผมไม่ต้องรีบใจเย็นๆปักแบบเทวทูต ฮึบบอกแล้วไม่ยากนะฮะเกมนี้ไม่ยากเท่าไหร่เกมนี้ยากเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเอาแล้วนะขึ้น ชึบ เดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆอึ๊บนั่นแหละนั่นแหละสวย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  ขึ้นมา ทำดีมากเจ้าทำดีมากไอหัวโล้น ไอหลวงพ่อมึงทำดีมากโอเคขึ้นมาแล้วนะฮะ เฮ้ย ไม่เคยหัวร้อนอะไรง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ที่ใจเย็นเหมือนดั่งสายน้ำที่ไหลลิน เอานะ เราทำความเข้าใจกันแล้วนะค่อยๆเราจะไม่รีบใจเย็นๆเกมนี้ต้องใช้ความใจเย็นนะฮะรุ่นพี่ คุณพี่หนวดคุณพี่ที่มีสาหร่ายบนใบหน้าใจเย็นนะฮะโอเคนะคืนตรงนี้ชึบมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นแหละนั่นแหละโอเค มือ ผมให้กำลังใจแล้วนะผมให้กำลังใจแล้วนะโอเคคุณพี่ได้กำลังใจกับผมแล้วคุณพี่ก็ต้องขึ้นไปให้ได้อีกนะฮะเดี๋ยวผมจะได้ให้กำลังใจคุณพี่ต่อนะฮะโอเคค่อยๆนั่นแหละแล้วก็ยกตัวขึ้นมานั่นแหละสวยสวยสวยแล้วก็ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ต้องถอยหลังทำไมไม่ต้องถอยหลังไม่ต้องถอยหลังอย่าเข้าใจผิดค่อยๆเดินหน้าไปเดินหน้าไปแต่ถูกต้องแล้วนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้วโอ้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 อย่าเซอย่าเซอย่าเซ อย่าเป็นลมแดดไม่เอาอย่าเป็นลมแดดค่อยๆค่อยๆนะจ๊ะโอเค ค่อยๆอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงโอเคโอเคเราขึ้นไปบนหลังคาไม่ได้เพราะหลังคาเป็นเนินนะครับผมมันเป็นเนินแล้วมันไม่มีที่เกาะแล้วต้องเหวี่ยงตัวนะครับหรือว่าควงสวิงจากตรงนี้เลยให้ขึ้นไปบนปลายหลังคา1 2 3ฮึบ อย่าล่วง น้ำลายหยด <laughs> น้ำลายหยดเดี๋ยวโอเค ค่อยๆโอเคอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมานั่นแหละนั่นแหละปลายนี้ก่อนเกาะก่อนเกาะก่อน เกาะให้แน่นแล้วก็ควงขึ้นมาถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเอาใหม่เอาใหม่ฮึบชึบ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึงเลย ขึ้นมาโอเคโอเคนี่แหละนี่แหละควงสวิง1 2 3ฮึบ เฮ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ้าว เกมนี้มันไม่ทำให้ผมหัวร้อนได้หรอกนะจะบอกให้ ผมเป็นคนที่ใจเย็นเหมือนดั่งสายน้ำที่ไหลลิน แม่งเอ้ย
ขี้โม้
โอ้โดเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย คุณต้องพยายามโอ้โหกูก็พยายามหลายรอบแล้วนะไอเวน กูจะไม่รู้จะพยายามยังไงแล้ว <laughs> ตัวเกมมันก็แบบ ตอบเรานะฮะโอเคเฮ้ยเฮ้ยได้เออนี่แหละนี่แหละ โอเคค่อยๆนี่แหละนี่แหละสวยสวยสวยเออเดี๋ยวโอเคฮึบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยล่วง โอเค เฮ้ย อย่านะอย่านะ ฮึบ โอเค นี่แหละ เอาตรงนี้ก่อนอ่ะ ถูกต้อง วู้ ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอเคถึงนี้ผมก็ดีใจแล้ว <laughs> โอเคขออีกสักหน่อย เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะฮะโอเค อ่ะ เดี๋ยวเขา พี่ใจเย็น นี่แหละ เฮ้ยล่วง นี่แหละนี่แหละ โอเคเฮ้ย กูไม่ได้ถอยเลยนะเนี่ยโอเค ถ้าคุณต้องการที่จะพักตรงนี้ให้ save ด้วยนะโอ้โหแหมไม่ต้องบอกหรอกไม่ต้องบอกหรอกว่ากูจะพักเร็วๆนี้นี่แหละ <laughs> โอเค ฮึบอุ้ยไม่ถึงอ่ะโอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงโอเค ฮึบ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีเดียวจะถึงแล้วโอ้ยเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยผมรีบไปหน่อยโอเคใจเย็นใจเย็นช้าๆเมื่อกี้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วมึงอย่าล่วงมึงอย่าล่วงอย่าเฮ้ยมึงเกินไปละมึงเกินไปละโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้าช้า ค่อยๆเฮ้ยมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย